ด้านของกระทรวงพลังงานก็เตรียมเสนอแผนรับซื้อไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าขยะชุมชนต่อที่ประชุมกพช.ในวันพรุ่งนี้นะครับตามแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าในอีก 20 ปีข้างหน้า นายอารีพงษ์ ภู่ชอุ่มปลัดกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่าในการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.วันพรุ่งนี้ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกระทรวงพลังงานเตรียมเสนอแผนการส่งเสริมพลังงานชีวมวลตามแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าหรือ PDP ของประเทศไทยในอีก 20 ปีข้างหน้าด้วยการรับซื้อกระแสไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าขยะชุมชนเพื่อหวังให้ชุมชนผลิตไฟฟ้าจากขยะชีวมวลเพิ่มขึ้นร้อยละ 8 ถึง 20 หรือทั้งประเทศผลิตได้ประมาณ 500 เมกะวัตต์ตลอดจนการพิจารณาต่อสัญญาโรงไฟฟ้าขนาดเล็กที่ผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานน้ำ ซึ่งตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมและจะหมดอายุสัญญาในเร็วๆนี้ ขณะเดียวกันยังเตรียมพิจารณาโครงข่ายไฟฟ้าที่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมาบริหารจัดการควบคุมการผลิตส่งและการจ่ายพลังงานไฟฟ้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสายส่งกระแสไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพของ 3 การไฟฟ้าได้แก่การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยให้เป็นระบบเดียวกันเพื่อลดความสูญเสียกระแสไฟฟ้าเมื่อส่งผ่านกระแสไฟฟ้าในระยะไกล สำหรับภาพรวมของแผน PDP ขณะนี้เหลือเพียงการรับฟังความคิดเห็นในครั้งสุดท้ายช่วงปลายเดือนก่อนที่จะเสนอให้กพช.พิจารณาเห็นชอบในเดือนเมษายนเพื่อเดินหน้าให้ได้ตามแผน